สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนปี 2567 ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่เดือนใหม่ค่ะแต่ละลัคนาราศีก็จะได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่หลากหลาย มีทั้งเรื่องที่ดี มีทั้งเรื่องที่ต้องระมัดระวัง และในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี้ มีดาวใหญ่ที่ได้ทำการโคจรโยกย้าย จะส่งอิทธิพลอย่างแรงกล้าสำหรับสัปดาห์สุดท้ายของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงไม่สามารถที่จะทำคลิปเพื่อที่จะรวมการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎกับชาวลัคนาราศีอื่นๆได้นะคะ ความพิเศษของคุณก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับลัคนาราศีอื่นอยู่มากเลยทีเดียว ในระยะ1สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เดือนกรกฎาคม ปี 2567 นี้นะคะ จะมีเรื่องราวที่หลากหลายเข้ามาในชีวิตของชาวกรกฎค่ะ มีทั้งเรื่องราวที่ดี มีทั้งเรื่องราวที่ร้าย ส่งผลได้ทั้งสองแง่มุม ก็อยากจะให้มองไว้ทั้งสองแง่มุมกันอยู่แล้วนะคะ ชาวกรกฎอย่าพยายามคิดแต่ด้านบวกด้านเดียว หรือบางคนคิดแต่ด้านลบด้านเดียว โดยที่ไม่มองข้อดีเลยแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องค่ะสำหรับในช่วง1สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนั้น ในแง่มุมที่ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทอง ได้ลาภผลได้ลาภปาก ได้ทานอาหารอร่อย ได้ไปในที่ที่สวยงาม มีความจรรโลงใจบางอย่างเข้ามาค่ะ ส่งผลทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีกรกฎมีความเบิกบานมากยิ่งขึ้น คุณจะมีอารมณ์ร่วมกับทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นคำว่ามีอารมณ์ร่วมนั้นหมายความว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าอืดเฉื่อยช้านะคะ มีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ลงตัวไม่ลงรอยจะหยิบจับทำอะไรมันก็ดูไม่ราบรื่นตัวคุณก็เลยรู้สึกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยหรือมีความเบื่อเข้ามาแทรกค่ะ แต่ในระยะ1สัปดาห์สุดท้ายมันเป็นจังหวะที่ตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎเองนั้นจะเริ่มมีพลังขึ้นค่ะ จากแต่ก่อนอย่างที่บอกไปเหนื่อยเฉื่อยชานะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีพลังมีความกระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้น จะหยิบจับทำอะไรคุณก็ดูคล่องไม้คล่องมือเข้าทางคุณไปหมด หลายสิ่งหลายอย่างจะเอื้อประโยชน์ดีๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และข่าวดีประการต่อมาช่วงนี้จะได้รับความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวดีอย่างมาก พ่อแม่ญาติพี่น้องญาติสนิทนะคะ หรืออาจจะเป็นมิตรสหายคนที่สนิทก็ได้ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเกื้อกูลตัวคุณดีเลยทีเดียว เมื่อชาวลัคนาราศีกรกฎเจอกับปัญหา ทุกข์ร้อนใจเดือดร้อนใจไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ตัวคุณก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะจะยังมีคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนใกล้ชิดอยู่เสมอเขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องดิ้นรนด้วยตัวเองหรือสู้เพียงลำพังนะคะตัวคุณจะได้รับการ support จากคนรอบข้างอย่างดีจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะเมื่อกำลังใจจากคนรอบข้างล้นหลามแบบนี้ตัวคุณก็มีแรงมีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะลำดับต่อมานะคะหากเราจะพิจารณากันในด้านบวกนะชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีโอกาสที่จะได้งานพิเศษได้ช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหารายได้นะคะหลายๆคนเนี่ยมองหาอาชีพเสริมจ็อบเสริมจ็อบพิเศษแล้วบางคนเนี่ยมองหาก็จริงแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรดียังไม่มีไอเดียที่จะไปทำอะไรหรือยังไม่มีแรงยังไม่มีกำลังมากพอจังหวะจะเริ่มก็ยังไม่ได้แต่ชาวลัคนาราศีกรกฎหลายสิ่งหลายอย่างจะลงล็อกและลงตัวมากยิ่งขึ้นคุณอยากเริ่มสิ่งใดคุณจะได้เริ่มสัญญาณดีๆมันจะเข้ามาอย่างชัดเจนและชาวลัคนาราศีกรกฎคะเมื่อคุณได้เริ่มสิ่งใหม่ๆแล้วสิ่งนั้นจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาและจะสามารถเป็นอาชีพให้กับคุณได้บางคนได้อาชีพเสริมได้อาชีพเพิ่มก็ในจังหวะนี้ละค่ะในช่วงปลายเดือนมิถุนายนต่อเข้ากรกฎาคมดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีด้วยซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวของปากเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจาเมื่อดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีการพูดการเจรจาเป็นสิ่งที่สำคัญมากการวางเนื้อวางตัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในจุดนี้นะคะอาจจะมีหลายๆคนที่ตัดสินชาวลัคนาราศีกรกฎจากบุคลิกภายนอกถ้าหากคุณวางเนื้อวางตัวดีเขาก็จะมองคุณไปในแง่บวกไปในแง่ดีนะคะเราปฏิเสธไม่ได้ว่า first impression เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎคะหากคุณจะต้องพบเจอใครเป็นครั้งแรกวางเนื้อวางตัวให้ดีทำตัวให้เหมาะสมกับวัยกับสถานะของตัวคุณนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะหยอกล้อหรือเล่นไม่ได้นะแต่ต้องพอดีพองามและเวลาคุณพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ามาด้วยอย่าอีโก้สูงอย่าวางมาดอย่าวางท่าจนเกินไปไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎคะในระยะนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อกูลส่งเสริมผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นดวงชะตาที่มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือบางคนนะคะมีความโชคดีคือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ที่เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองค่ะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรอคอยจากโอกาสเหล่านั้นโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะคะคุณเองก็ต้องลงมือการลงมือการกระทำการริเริ่มมันจะเป็นสัญญาณดีๆที่จะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาถ้าคุณไม่ทำงอมืองอเท้ามันก็เป็นการดึงดูดพลังงานลบคุณก็อาจจะไม่ได้เจอกับคนที่เป็นเพศหญิงที่เข้ามาช่วยส่งเสริมผลักดันหรือ support ตัวคุณก็ได้ค่ะ และชาวลัคนาราศีกรกฎประการที่สมัยอยากจะเตือนคุณไว้นั่นก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ สิ้นเดือนแบบนี้หลายๆคนเงินเดือนออกนะ บางคนเงินเดือนเนี่ยออกตั้งแต่วันที่ 25 แล้ว มันมีเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องใช้จ่ายออกไป รายรับเข้ามาก็จริง แต่รายจ่ายก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียวนะคะ มีค่างวดบ้านงวดรถนะ ค่าบัตรเครดิตหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายในระยะนี้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น วางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นปัญหาจะได้ไม่มีความติดขัดตามมาภายหลังค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะช่วงนี้คุณจะได้เปิดหูเปิดตา จะได้เดินทางไกล จะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปมีความจรรโลงใจ คนรอบข้างสนับสนุน support มีมิตรที่ดีอยู่รอบข้างข้างกายนะคะ การเงินค่อนข้างหมุน flow ดี แต่ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะ รวมไปถึงคนในครอบครัวก็เป็นมิตรนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดี แน่นแฟ้น คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ดวงชะตาของชาวกรกฎไม่ธรรมดาค่ะ โอ้โห ความโชคดีเกิดขึ้นหลากหลายประการมาก เพราะฉะนั้นใช้โอกาสดีๆตรงนี้ทำในช่วง1สัปดาห์สุดท้าย ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมให้ดีที่สุด หากปัญหาที่มันยังแก้ไม่จบลากยาวไปด้วยเนี่ย ลากยาวไปในเดือนกรกฎาคมด้วยเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ หรือปัญหาที่ยืดเยื้อค้างคาคาราคาซังกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบเคลียร์รีบจัดการก็จะดีที่สุดค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ